วันนี้อาม่าจะพาไปล็อกเป้าที่ไหนครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจริญรัถนะคะ
อ๋อ เป็ดพะโล้ไส้แก้ว ปีกหม้อดิน หมี่ลวก ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดอง คะน้าน้ำมันหอย มะระตุ๋นกระดูกหมู ถึงแล้วนะครับ นี่ร้านเป็ดเจริญรัถ น้ำแกงด้วย
ค่ะ
มาแล้วนะครับวันนี้น้ำแกงดอกไม้จีนนะ
ปอเปี๊ยะ
มาแล้วนะครับ นี่เส้นเล็กของอาม่านะอาม่าปรุงละ โอ้โหน่าทานมากเลยเนี่ย โอ้โหเครื่องในชิ้นเบ้อเร่อเลยคะน้าน้ำมันหอยโอ้โหน่ากินมากเลย เกาเหลามาแล้วครับ น่ากินนะเนี่ยลูกค้ามารอเต็มเลย ก็อร่อยมากเลย ไม่ได้มากินนานแล้วครับ หน่อไม้จีนมันก็จะมี กระดูกหมูด้วยครับตุ๋นนิ่มมากเลยนะครับ สงครามจบแล้วนะครับ มากับม่านี่เปิดศึกตลอด